ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับเกม Pirate Code นะครับผม ได้ปืนนะครับ ปืน skin ได้หน้าไม้ด้วยนะครับวันนี้ ได้ skin เพิ่มพิเศษจากการปลดล็อกรายวันนะครับ อือหือ น่าสนใจเลยทีเดียวทีเดียว นี่ครับ เขาให้ login รายวันนะครับผม ก็จะได้ไอเทมสุดพิเศษ ตามวันเลย วันนี้โปรโมชั่นซื้อเรือโหสุดคุ้มนะ โหได้เหรียญเยอะมากครับผม มีเพชรอยู่สองร้อยแปด มาปลดล็อกกันดีกว่า หีบสมบัติ รอประมาณหกวิ ถ้าอยากเปิดทันทีก็ต้องเสียเหรียญเสียเพชร หนึ่งอันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ได้อีก ได้เหรียญทองอีกห้าร้อยสี่สิบได้เทอร์มิโดอีก ชุดเกราะอีก อือหือ ได้การกระทุ้งอีก แม่ได้ไอเทมเยอะมากจริงๆครับท่านผู้ชมเกมนี้คุ้มมากๆ เรามาดูเรือกันดีกว่า เรือเรายังเป็นเลเวลสามนะครับตอนนี้ โอ้โห มี ให้ซื้อเรือใหม่ด้วยนะครับ เอาไว้ก่อนดีกว่านะ รอสะสมเหรียญให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ นี่ครับเรือของเราครับ อัพ อัปเกรดครับ อัปเกรด skin เยอะๆ อัปเกรดเรือนะครับท่านผู้ชม ไวกิ้งของเราเป็นเรือไวกิ้งนะครับ สองดาวนะครับ เลเวลสามนะครับท่านผู้ชม เรือนี้สูงสุดได้เลเวลหกครับ ถ้าอยากมีเลเวลสูงขึ้นกว่านี้ก็ จำเป็นที่จะต้องซื้อเรือใหม่นะครับ นี่ อันนี้เป็นการกระทุ้งนะครับ การกระทุ้งเหมือนกับการกระแทกของเรือครับ เป็นการโจมตีอย่างหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม นี้เป็น skin ทองคำ โหเรือสวยมาก เอา เอาเรือไปย้อมทองกัน อื้อหือ เรือแต่ละเรือนี่แบบ เรืออย่างเท่ อันนี้ของเราปลดล็อกได้สอง สองสามเรือแล้ว เหลือแค่ว่าเงินเราพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละท่านผู้ชม <laughs> นี่คืออะไรการเดินทาง อ๋อ เรายังไม่ถึง ดูภารกิจ อ๋อ เราต้องเก็บ อันนี้ถ้าเราได้เก็บถึงดาวสามสิบอันเราก็จะได้เหรียญ เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ระหว่างนี้มันก็ยังสู้กันอยู่นะ <laughs> อันนี้ เป็น skin นะครับท่านผู้ชม อันนี้นินจาปะเนี่ย อืม มีหลายเลย อันนี้เลเวลหนึ่งของเรา มันมีให้อัปเกรดอีกเยอะแยะมากมาย ท่านผู้ชมไปลองเล่นกันได้นะครับ อันนี้เป็น skin แม่มด เอ้ย พ่อมดนี่ อืม อันนี้ ระหว่างนี้มันก็ยังยิงกันเนาะ นี่เรา วันนี้เราเข้ามาเล่นด่านนี้ดีกว่า หุบ หุบเหวน้ำแข็ง เลเวลยี่สิบ เรือเรายังเป็นเลเวลสามอยู่เลย เอาละครับ ท่านผู้ชมเริ่มกันดีกว่า อันนี้จะเป็นโหมดต่อสู้กันแบบเดี่ยวนะครับ ท่านผู้ชม เลือกอุปกรณ์เพิ่มกำลังก็คือเราจะเลือกอุปกรณ์เพิ่มกำลังความเสียหาย แล้วเลือกอันกลางดีกว่า เพราะว่าจะคุ้มสุดที่สุดละ ตัวนี้แหละ กดเข้าไปเลย มาครับ เริ่มครับ หลอดเลือดของเขากับของเราน่าจะเท่ากันนะครับท่านผู้ชม ด่านหุบเหวน้ำแข็งนะครับ เลเวลหนึ่งฮะ โจมตีมันไป วันนี้เราเลี้ยวซ้ายก่อนครับท่านผู้ชม หืม ยิง ยิงโดนน้ำแข็งอีก จะยิงเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ย มันสวนมาแล้วท่านผู้ชม ประเทศไทยเหมือนกันครับ อืม โอ้ย อืม แดงเผือก skin ก็ยังไม่โหลด ยิง skin นี้ไป ยิงกระสุนใต้น้ำ ยิงปืนระเบิดพิฆาต อือหือ มัน มันโต้ตอบเราดีมากท่านผู้ชม มันจะชนเรา หลบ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  หลบแบบดิจิตอล อือหือ แดง อุ้ย ตายยาก ตายยากเลยบอกจริง โอ้ย อือหือ หลบ หลบไม่ทัน หลบแบบดิจิตอล อื้อ ดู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  สวนกลับ สวนกลับ เลี้ยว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  จังหวะนี้ โอ้ย เลี้ยวไปเลี้ยวมา คนขับมาสิครับ ครับ เลี้ยว เลี้ยวขึ้นมา เลี้ยวมา เลี้ยวซ้าย เราตุยหลัง ตุยหลัง อืมครับ ยิงเข้าไปกระสุนใต้น้ำ ตุ้ม อื้อหือ ไม่ทัน โอ้ย เลือดเราเหลือน้อยเต็มที โอ้ย อื้อหือ แพ้จนได้ เราต้องแป๊บหนึ่ง ขอไปปั๊มมาครับ มาเริ่มกันใหม่ครับ ฟื้นคืนชีพด้วยการไปดูโฆษณาก็จะได้หลอดเลือดเต็มเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ครับ เอาครับ อื้อหือ มันสวนมาระยะไกลครับ ห้าสิบองศาฟาเรนไฮต์ อืม มันเกี่ยวกันที่ไหนแล้วเนี่ย จังหวะนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ข้างหน้ามัน มันบังอยู่ครับ นี่ เลี้ยว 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 เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ขวา ขวาน่าจะได้ ช้อนแกง ช้อน ชนอีกรอบนึง บวกไปสิ อืม เลือดมันลดน้อยจริงๆ ดูมันสวนกลับเราดิ มันเลเวลเท่าไหร่เนี่ย ไอ้ซิลเวอร์ทีนเนี่ย อืม โอ้ย เสียหลัก ตึ้ง ยิงอัด อัดตุดรูดตุดเข้าไป รูดตุดเข้าไป อืม โอ้โห มันช้อนแกง โอ้ย speed เร่งเรือ speed ครับ ยิงองศานี้ได้ จังหวะนี่ระเบิด ชนะ มาครับ เลเวลสอง เลเวลสอง มันรับรองมันต้องเก่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เรือเราสูงสุดเลเวลสามนะครับท่านผู้ชม มันจะคุ้มกันไหมเนี่ย โอ้ย ไฟไหม้เรือแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เออ เดสมอเร่เลย ทำได้เลเวลหนึ่งเอง ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เดี๋ยวข้างหน้าเอามาใหม่นะหมูได้ของเยอะมากครับท่านผู้ชม ชุดเกราะปืนใหญ่ ปืนใหญ่อีกคูณร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสาม อ่า คูณสิบสาม ได้ไอเทมเยอะจริงๆในเกมเนี่ย คุ้มมาก โอ้เยอะจริงๆ ได้เหรียญทอง สี่หมื่นกว่าเหรียญ อัพขึ้นยศอีก ได้ยศสองบ้างนะครับท่านผู้ชม อืม บอกเลยว่าเกมนี้แจกหนักจริงๆ เหรียญเยอะ เก็บเก็บ เหรียญเราห้าหมื่นแล้วนะท่านผู้ชม เมื่อกี้จาก สองพัน นะ เล่นง่ายมากนะครับท่านผู้ชม มาอีกรอบ รอบนี้เป็นโหมดทีมนะครับ เน้นความสามัคคี มา ทีม ทีมละห้าคนครับ เริ่ม โก้ ไปครับ สปีดเร่งเรือ มาครับ อืม เจม เจมนี่อะไร เจมนี่อะไร อืม โอ้โห มันสวนมาแล้ว มันสวนมาแล้ว สวนกลับคนละข้าง สวนกลับไม่โกงครับ อืม อืม ยิงติดโล่กำบังก่อนไม่รออะไรแล้วครับ อือหือ สวน มาครับท่านผู้ชม ใครถึงวงก่อนคนนั้นชนะ อืม เราครองสมบัติก่อน อืม ถ้าเราครองสมบัติได้เยอะที่สุดนะครับท่านผู้ชม พวกมันก็จะเกือบพ่ายแพ้กันเลยทีเดียว นี่มันก็จะตายหมดเลยเห็นไหมท่านผู้ชม เรือมันระเบิดหมดเลย นี่รีบรีบเข้าวง อืม ชนะครอง ยิงเรือไปอีกหนึ่ง แตกหนึ่งได้รับอีกสิบเพชร อื้อหือ จังหวะมันได้นะครับท่านผู้ชม ยิงระยะไกล ด้วยกระสุนใต้น้ำ เอ้ย ตูม โห มันยิงปาปิโดมา อ๋อ มันคือปาปิโดนะครับท่านผู้ชม อื้อหือ สองลุมหนึ่งว่ะ เข้ามาดิครับ โอ้ย อื้อหือ กันโล่ไหมครับ อืม ระเบิดแตกไปสอง แตกไปสองครับ พวกเรามาช่วยกันแล้ว เร็วสิ จัดไปอีกดอก ตูม อื้อหือ โห สวนกลับว่ะ จะอาจฆ่าฉันได้หรือ นี่แตกสาม ดูด ดูดเงินดูดทองมาให้ได้มากที่สุด พวกเรา อย่าได้หวั่นไหว พวกข้าศึกมากันเต็ม แตกไป อู้ย ระเบิดข้าง ถ้าเรือศัตรูมันระเบิดด้วย ถ้าเราไปใกล้มันครับ เราก็จะเสียเลือดด้วยเช่นกันนะครับท่านผู้ชม มารอบนี้ครับ เกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะยึดสมบัติได้หมด ถ้ายึดสมบัติฝ่ายไหนยึดสมบัติได้หมด ฝ่ายนั้นก็จะชนะก่อนนะครับ อืม ยิงเข้ามา ยิงสวน สวนรุตุด อืม โห ยิงระยะไกลได้ โอ้โห ล็อกเป้าได้ดีจริงๆนะจังหวะนี้ฮะ อือหือ โห ยิงระยะ ระยะประชิดละ เข้าวง มันยึดธงอยู่ เอ้ย ยึดสมบัติครับ ตึ้ง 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 อืม ตายไปซะ แตกสี่แล้วมั้งเนี่ย ยิงปาปิโดไป สี่ลูก ตูม โดนสักลูกก็ยังดี มันตอนนี้มันยึดสมบัติเรา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ เราต้องครองมันให้ได้ อย่าให้มันได้ ทำร้ายเราเด็ดขาด ตึ้งชนไปซะ นี่จิ้ม จิ้มให้เหมือนลูกชิ้น ลูกชิ้นจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไง ตุ้มระเบิดทั้งลำ ยกแก๊งครับท่านผู้ชม โอ้โห ตายเกลี้ยงเลยทีนี้ มาครับมาอีกรอบ สปีดเรือ ตอนนี้ มันก็ยังยึด สมบัติเราอยู่เราต้องรีบไปคล้อง ไอ้ไอ้ไอ้ทางซ้ายนี่ยิงระยะไกลจริงๆคิดว่ามันจะโดนเหรอฮะ อืมเอามั่งสิเรา เร็วสกินเร็วๆสิ ใช้ปาปิโดไม่ได้สักอันเลยเนี่ยอืมได้แล้วกด ตุ้ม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 อัดไอตัวนี้อัดไอตัวนี้เลือดมันน้อยอืม อืมอย่างมัน เอาละครับเชื่องชุลหุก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 ครับอืม มันยึดได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะแพ้แล้วนะครับท่านผู้ชม พวกเราต้องสามัคคีกันถึงบอกแล้วทำงานเป็นทีมนะรู้ไหม หืม มันอยากกินขี้เหรอ ไม่นะ นี่เรายึดได้แล้ว ทีมเราเป็นสีฟ้านะครับท่านผู้ชม หลอดเลือดสีฟ้านะครับดูจาก หน้าจอได้นะครับ อืม แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ยึดแล้วยึด ยึดสมบัติให้ได้มากที่สุดอืม คล้ายๆอารมณ์เหมือนเรายึดฐานอะ ช่วย ป้องป้องกันครับช่วยมันป้องกัน ไม่ให้ข้าศึกเข้ามาชนะจนได้ครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยเปล่า chod indy ได้ วี ไอ พี ไปค่าสิบสามครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดนะครับ โหได้ของรางวัลเพียบ อืมได้สมบัติได้อะไรเนี่ยเหรียญอีกยี่สองร้อย สุดยอดจริงๆ ปลดล็อกสมบัตินี้ก่อนอ่า เผื่อจะได้ของดีๆเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ อันนี้มันไม่ได้มันต้องใช้ เพชรในการเปิด ต้องรอสี่นาทีนู่นนะก็จะได้ ได้อีกห้าเพชรโอ้โหความสำเร็จได้รับ เอ็ม วี พี ยี่สิบห้า ครั้งจะได้รับเพชรอีกห้าอันนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมบ๊ายบายครับ